เจ้าของ Facebook ที่มีอายุหนุ่มจริงๆ สามสิบหก ปีตอนนี้เขามีความร่ำรวยถึง หนึ่งแสนล้านเหรียญสหรัฐเป็นผลสำเร็จและเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขาแล้วนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย
The City Turbo เปิดทุกความเป็นไปได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
Facebook เจ้าของ Facebook ที่มีอายุหนุ่มจริงๆ สามสิบหก ปีตอนนี้เขามีความร่ำรวยถึง หนึ่งแสนล้านเหรียญสหรัฐเป็นผลสำเร็จและเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขาแล้วนะครับ Facebook เนี่ยนะฮะ เราใช้กันมาผมว่าตั้งแต่คนที่ใช้กันยุคแรกๆในตั้งแต่ปี สองพันสี่ จนมาถึงขณะนี้ สองพันยี่สิบ สิบหก ปีเต็มๆที่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กนั้นพัฒนานะเป็นผู้ก่อตั้งบริหารเองแล้วก็พัฒนา Facebook จนกระทั่งกลายเป็นเครือข่ายโซเชียลมีเดียหรือเครือข่ายสังคมเครือข่ายโซเชียลมีเดียที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้ไปแล้วโดยใช้เวลาเพียงแค่ สิบหก ปี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้มันเป็นตัวพิสูจน์อะไรได้หลายอย่างครับว่า เจ้าของผู้ก่อตั้งและเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารเองคือมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กซึ่งมีอายุเพียงแค่ สามสิบหก ปีเท่านั้น มีความร่ำรวยมั่งคั่งส่วนตัว พุ่งถึง หนึ่งแสนล้านเหรียญสหรัฐเป็นครั้งแรกตั้งแต่เกิด Facebook เป็นครั้งแรกของชีวิตมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กซึ่งเป็นคุณพ่อไปแล้วด้วยและภรรยาที่แสนสวยด้วย เพราะฉะนั้น หนึ่งแสนล้านเหรียญสหรัฐที่เกิดขึ้นในคืนนี้ขอโทษนะคืนที่ผ่านมาเนี่ยตีเข้าไปเอา สามสิบสองคูณนั่นก็คือมีเงินตรงนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับเหลือเชื่อฮะ สามจุดสอง ล้านล้านกว่าบาทขึ้นไป ถามว่าเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาถือหุ้นส่วนตัวในตัวบริษัทนี้เพียงแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ คือถือในนามถือในชื่อ อันนี้ยังไม่รู้ว่าเขาอาจจะถือผ่านตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรก็ได้ซึ่งเป็นเจ้าของ Facebook อยู่เนี่ย คือด้วยการถือหุ้นส่วนตัวเพียงแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ทำให้มูลค่าความมั่งคั่งรวมเขาเกิน หนึ่งแสนล้านเหรียญสหรัฐก็ต้องมาจากราคาหุ้นอย่างเดียวเลยครับ ราคาหุ้นของหุ้นในกลุ่ม ไอ ที เทคโนโลยีโดยเฉพาะสัปดาห์นี้และสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยที่หลายท่านถามไหมครับว่าทำไมเศรษฐกิจย่ำแย่ทั่วโลกเศรษฐกิจอเมริกาตกต่ำไตรมาสสองในรอบ เจ็ดสิบสี่ ปีโควิดเองตอนนี้ก็ติดระเบิดเถิดเทิงไปถึง สิบเก้าจุดสอง ล้านคนทั่วโลกแถมอเมริกาก็มีคนติดเกิน ห้า ล้านคนแถมก็นำด้วยจำนวนผู้เสียชีวิตเกินกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าคนเข้าไปแล้วทำไมหุ้นถึงขึ้นเหตุผลก็ชัดครับ ในวิกฤต มันก็มีโอกาสวิกฤตโรคระบาดซึ่งทำให้เศรษฐกิจย่ำแย่ครั้งหนึ่งในรอบ แปดสิบ ปีของทั่วโลกเนี่ยมันก็เกิดเป็นโอกาสให้กับวงการของเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi สิ่งอะไรก็ตามที่เป็นเทคโนโลยีขณะนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นยุคของการเกิดสมบูรณ์แบบอย่างยั่งยืนจริงๆเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมดูสิครับราคาหุ้นของ Facebook เนี่ยที่มีการไต่ระดับขึ้นไปในช่วงกว่า สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาจนกระทั่ง มีราคาพุ่งขึ้นสูงสุดในแต่ละวันเนี่ยย่อมทำให้ราคาที่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กถือหุ้นของเขาเองเนี่ยมีราคากระโดดเป็นก้าวกระโดดต่อเนื่องในช่วงกว่า สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา แต่จริงๆจะถามว่าก่อนหน้านี้มีไหมมีมานานแล้วครับตั้งแต่เกิดการแข่งขันเรื่องของอีคอมเมิร์ซตั้งแต่เกิดการแข่งขันในการใช้ระบบออนไลน์กับชีวิตมากยิ่งขึ้นรวมถึงการค้าตั้งแต่โซเชียลมีเดียนั้นกลายเป็นเครือข่ายสังคมออนไลน์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกจนกระทั่งมีรายได้จากการโฆษณาเข้ามาทุกรูปแบบ นะฮะ และในที่สุด นักวิเคราะห์เขาก็จัดหุ้น ห้าบริษัทอยู่ในกลุ่มเดียวกันซึ่งถือว่าหุ้นห้าบริษัทที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนี้มักเป็นหุ้นที่มีราคาดีแพงและก้าวกระโดดจนกระทั่งยกดัชนีต่างๆขึ้นไปคึกคักทั่วโลก หุ้นในกลุ่มพวกนี้เนี่ยเขาใช้อักษรตัวย่อของแต่ละบริษัทนำหน้านี้นะครับและจัดออกมาเป็นเรียกหุ้นกลุ่มนี้ว่า FANG F A A N G ซึ่ง FANG มาจากบริษัทห้าบริษัทด้วยกันก็ได้แก่หนึ่ง Facebook ก็คือตัว F นะฮะสองก็คือ Apple ก็คือ Apple Incorporation เจ้าของสมาร์ทโฟน iPhone เนี่ยก็คือตัว A ถูกไหมครับต่อมาก็อีกตัว A หนึ่งก็คือ Amazon ของ Jeff Bezos มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกต่อมาตัว N คืออะไรครับหุ้น Netflix ที่เราดูทีวีแอปพลิเคชันในบ้านออนไลน์และตัวสุดท้ายก็คือตัว G Google ซึ่งมีบริษัทแม่ก็คือบริษัท Alphabet ก็คือ Search Engine ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเขาถึงเรียกว่าหุ้น FANG และ Facebook ก็เป็นหนึ่งในนั้น ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าตั้งแต่ต้นปีนี้จนถึงเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มูลค่าของ Facebook เนี่ยนะฮะมีอัตราการเติบโตอย่างก้าวกระโดดมากๆจนกระทั่งทำให้อัตราของการก้าวกระโดดของของหุ้นของ Facebook เนี่ยนะครับเติบโตจนกระทั่งมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กมีมูลค่าความร่ำรวยจากต้นปีจนถึงเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย สองหมื่นสองพัน ล้านเหรียญสหรัฐเช่นเดียวกับเจฟเบโซนะครับเจฟเบโซนั้นมีมูลค่าความร่ำรวยพุ่งตั้งแต่ต้นปีจนถึงเมื่อคืนเนี่ย เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐประมาณ สองจุดสี่ ล้านล้านบาทนี่เพียงแค่เจ็ดเดือน ก็ด้วยสาเหตุที่ราคาหุ้นของกลุ่มนี้พุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ที่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่า ขณะนี้เนี่ยหุ้นของห้าบริษัทนี้ ก็คือ Facebook Amazon Apple Netflix Google ทั้งห้าบริษัทรวมมูลค่าทั้งห้าบริษัทคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่า จี ดี พี ประเทศสหรัฐอเมริกา ดังนั้นแล้วข่าวที่เกิดขึ้นตรงนี้นี่นะครับก็ทำให้ พ่อหนุ่มมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กอายุ สามสิบหก ปี เริ่มคิด Facebook ทำธุรกิจมาถ้าจะให้นับรวมเบ็ดเสร็จตั้งแต่ก่อตั้ง Facebook ตั้งแต่ Day one ตั้งแต่สมัยที่เขาเรียนอยู่จนกระทั่งขณะนี้กลายเป็นผู้บริหารระดับสูงแล้วแล้วก็เขาใช้เวลาเพียงแค่ สิบหก ปีทำให้ความร่ำรวยของเขามาถึงกว่า สามจุดสอง ล้านล้านบาทและติดอันดับมหาเศรษฐีของโลกและล่าสุดเมื่อคืนก็คือติดเข้าไปอยู่ในอันดับของการมีความร่ำรวยสูงถึง หนึ่งแสนล้านเหรียญสหรัฐเป็นครั้งแรกในชีวิตของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กและก็แน่นอนครับทำให้ชื่อเสียงของ Facebook นั้นมาถึงขนาดนี้ด้วยนะครับ